วิธีแก้ไขทำยังไงสำหรับคนที่นะคะ วิธีแก้ก็คือสำหรับคนที่ลงทะเบียนผ่านแล้วแต่ Pass ดันหาย วิธีแก้นะคะคุณจะต้องมีนะคะผลนะคะแอปพบของคุณ ผลแอปพบของคุณที่ส่งมาทางเมลอีเมลของคุณ แล้วก็เลขที่หนังสือเดินทางของคุณนะคะ ต้องมีนะคะยิ่งมีหน้าพาสปอร์ตด้วยยิ่งดีนะคะถ้าเกิดว่าคุณทำหายนะคะหรือคุณมีการ save ไว้นะคะหน้าพาสปอร์ตแล้วก็ผลแอปพบนะคะที่แจ้งมาทางอีเมลของคุณนะคะ สองอย่างนี้นะคะเป็นข้อมูลจำเป็นหลักฐานจำเป็นจริงๆนะคะพอจะลงทะเบียน KETA ใหม่ค่ะนะคะ ให้ช่วงที่เรากรอกข้อมูลลงทะเบียน KETA ไปนะคะ เราก็ส่งคำร้องไปค่ะ นะคะยื่นคำร้องไปนะคะส่งคำร้องไป อธิบายเหตุผลนะคะว่า ดิฉัน เลขที่พาสชื่อนั้นชื่อนี้นะคะได้มีผลอนุมัติผ่านวันที่เท่านั้นเท่านี้นะคะแต่ต้องส่งเป็นภาษาอังกฤษนะคะเขียนเป็นภาษาไทยแล้วก็ไปแปลเป็นภาษาอังกฤษก่อนส่งนะคะแล้วก็เขียนไปเลยเลขที่พาสเท่านั้นเท่านี้นะคะผล KTAD ผ่านแอปพบวันนั้นวันนี้ก็เขียนไปได้ทำหนังสือเดินทางเล่มที่ลงทะเบียนผ่านหายนะคะให้เขียนไปนะคะแล้วก็ส่งไปค่ะส่งยื่นคำร้องไปยังจนท.นะคะยังจนท. KETA นะคะส่งไปนะคะแล้วก็ ดิฉันได้ทำการลงทะเบียนใหม่พัดที่มีชื่อว่า พัดเล่มใหม่เล่มอะไรนะคะใส่ไปค่ะพัดเล่มใหม่เล่มอะไรใส่ไปนะคะแล้วก็ใส่ลงไปนะคะ แล้วค่อย นะคะ ลงทะเบียนค่อยให้ครบทุก step หลังจากนั้นก็ค่อยทำการตัดบัตรนะคะนี่คือวิธีแก้ค่ะนี่คือวิธีแก้แต่จะได้ผลหรือไม่ยังไงนั้นก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของจนท.อีกครั้ง